ซึ่งกองทัพเรือก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องการเตรียมหอประชุมกองทัพเรือ ในการตกแต่งในการประดับประดาและก็ปรับปรุงนะครับ ซึ่ง ได้ดำเนินการมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วภายใต้การควบคุมดูแลของท่านรองนายกรัฐมนตรีท่าน
ครับผม
นะครับกำกับดูแลแล้วก็แนะนำอะไรต่ออะไรขณะนี้ก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับที่ตรงนั้นจะเป็นที่แสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีพระราชพิธีบางส่วนด้วยใช่ไหมครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเป็นสามส่วนครับที่กองทัพเรือต้องรับผิดชอบครับ
ครับผมแล้วในทางของ เจ เอส แอล ครับก็เคยได้จัดงานกับกองทัพเรือไปเมื่องาน เอเปก ในครั้งที่ผ่านมาในในปีสี่สิบหก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในปีนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างครับ
ที่พิเศษที่เพิ่มเติมเนี่ยนะคะเห็นจากเบื้องหลังเลยค่ะ
ครับผม
เบื้องหลังของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นท่าราชวรดิตนะคะ เราจะมีน้ำพุนะคะ เพื่อที่จะปิดริมตลิ่ง เพราะว่าตอนที่ขบวนเรือมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียังสว่างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะให้มีความงดงามนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ น้ำพุจะมาก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามตรงนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราได้ทำก็คือเรื่องของแสง
ครับผม
นะคะ แสงก็คือว่าจะมีทั้งช่วงที่ขบวนเรือมานะคะ แล้วก็ช่วงหลังจากที่เสด็จแล้วเสด็จกลับแล้ว แสงก็ยังจะคงเลี้ยงแม่น้ำให้สวยงามอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเราก็ยังจัดเรื่องของความสะดวกที่จะทำให้ขบวนเรือนั้นสามารถที่จะเลี้ยวนะคะ นั่นก็คือจัดไฟเล็งไฟเลี้ยวให้นะคะ ตรงนี้ว่าค่ะ ตรงนี้
ไฟสัญญาณ
ค่ะ เพราะขบวนเรือมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำจะต้องจะต้องไปในแนวเดียวกัน และจะต้องเลี้ยวพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นจะต้องมีไฟเล็งไฟเลี้ยวที่ที่ไปพร้อมๆกัน
ครับ
นั่นก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องทำ
แล้วอื่นๆที่ เจ เอส แอล ทำอะครับ
ค่ะ ก็คงจะเป็นช่วงหลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็นช่วงของการที่ส่งเสด็จพระราชาธิบดี พระองค์ท่านต่างๆ ช่วงนั้นก็จะมีเวลาอีกหลายหลายนาทีมาก
คือคือตอนนั้นอาจจะเริ่มมืดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นอยู่สักประมาณหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือทำให้ลำน้ำเจ้าพระยาสวยงาม จัดแสงให้เหลืองอลามทองแบบทั่วแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงตรงนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะคะ น้ำพุจะขึ้นเต็มที่นะคะ ม่านน้ำด้านหลังที่เห็นตรงนี้ค่ะ ก็จะฉายตราสัญลักษณ์ นะคะก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประสานคิวกับทางจังหวัดตาก
อืม
ซึ่งจะส่งกระทงสาย สองหมื่น สองหมื่นใบ
สองหมื่นกระทง
ใช่ลอยมาตามลำน้ำจะสวยมากนะคะแล้วก็ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้ความร่วมมือในการส่ง
ครับ
โคมลอยมา
อืม
อีกหกร้อยดวงมาปล่อยพร้อมๆกันในช่วงนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เป็นช่วงเวลาสั้นที่ที่สวยงามมากๆ และจะได้ทอดพระเนตรเห็นด้วยค่ะนี่คือส่วนที่เห็นในในแม่น้ำนะคะ ก็จะมีส่วนอื่นที่เราได้จัดเช่นเดียวกันก็คือในห้องที่ประทับ ก็จะมีจอโปรคิวบ์ซึ่งจะฉายเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของเอ่อความงดงามของแม่น้ำของประเทศไทย แล้วก็ขบวนเรือราชพิธีด้วยค่ะ
ซึ่งประชาชนก็อย่างที่ได้เรียนไว้แล้วว่าชมได้ในระหว่างวันซ้อมใหญ่ที่ว่านี้
ใช่ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านรองนายกเล่าให้เราฟังครับเห็นท่านบอกว่าท่านคุมซ้อมเยอะเราซ้อมหนักมาก
ครับ
ทุกส่วนทุกหน่วยงาน
ครับ
ให้ท่านเล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
ก็กองทัพเรือนี่เขาก็ซ้อมของเขามาหกเดือนแปดเดือนนะครับอย่างเข้มแข็งเหลือเกินนี้ต้องขอชื่นชมซ้อมเวลากลางวันซ้อมเวลาค่ำซ้อมน้ำแรงน้ำไม่แรงซึ่งผมก็มาดูด้วยตลอด
ครับ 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 โอ้โห อ๋อเตรียมทุกสภาพเลยเหรอฮะ
ครับแต่ที่ทุกอย่างที่เราต้องซ้อมกันมานี่ก็เพราะว่าการที่องค์พระประมุขเสด็จมาถึง
ครับ
นะครับเวลาที่ขบวนเรือจะมาถึง
ครับ
เวลาที่ขบวนเรือจะใช้ในการผ่านหน้าราชนาวิกสภาทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นเวลาที่สามารถกำหนดได้ เพราะถ้าเผื่อว่ากระบวนเรือแทนที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการผ่านหน้าราชนาวิกสภาใช้ไปตั้งชั่วโมงหนึ่งกำหนดการที่จะให้องค์พระประมุข
ครับ
ประทับอยู่มันก็จะเนิ่นนานเกินไปเร็วเกินไปก็ไม่เหมาะสม
อืม
ครับผม
ช้าเกินไปก็ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นการเสด็จมาถึงก็เหมือนกันถ้าขบวนละหนึ่งนาทียี่สิบห้าประเทศก็ยี่สิบห้านาทีแล้ว
ครับ
ถ้ามาถึงยี่สิบห้านาทีกลับยี่สิบห้านาทีนี่ก็เกือบชั่วโมงหนึ่ง
ห้าสิบใช่ครับ
นะครับก็ทำให้จัดกิจกรรมต่างๆแทบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมซ้อมล่าสุดเนี่ยสามารถทำได้สี่สิบวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ
ขบวนละสี่สิบวินาที
ขบวนละสี่สิบวินาทีเพราะฉะนั้นเราก็จะแพลนได้เลยว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถึงก่อนและองค์พระประมุขทุกพระองค์เนี่ย จะเสด็จมาถึงแล้วอยู่บนราชนาวิกสภานี้ยี่สิบนาทีเท่านั้นคือกระบวนการในการมาถึงนี่ใช้เวลายี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเมื่อเสด็จมาถึงห้าโมงเนี่ยถึงตกลงกับกองทัพเรือได้ว่าห้าโมงครึ่งเนี่ยหัวขบวน
อืม
ขบวนเรือมาได้เลยอ๋อ
เรือโผล่ได้แล้วเพราะว่าภายในยี่สิบนาที ขาดเกินนิดหน่อยองค์พระประมุขทุกองค์จะประทับอยู่หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณสัญญาเรานึกถึงภาพดูว่าถ้าขบวนรถเนี่ยเข้าช้าเกินไป
ฮะ
จะต้องดึงขบวนเรือเอาไว้ซึ่งอย่าลืมนะครับนี่เป็นเรือพายไม่ใช่เรือเครื่องเพราะฉะนั้นจะมาเร่งจะมาดึงเนี่ยท่านได้กันไม่ไม่กี่นาที
ใช่ครับ
แล้วขบวนยาวกิโลกว่าด้วยนะฮะไม่ไม่ใช่เล็ก
มากนัก ใช่แล้วเรือเรือห้าสิบสองลำ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
นะครับเพราะ
ครับ
ๆอือ
ฉะนั้นการที่จะมาการที่จะกลับทุกอย่างนี้ต้องซ้อมหมดเราซ้อมได้ถึงสามสิบวินาทีต่อต่อขบวนด้วยซ้ำไป
วันนี้ที่เรามาบันทึกรายการเนี่ยซ้อมทั้งขบวนเรือซ้อมทั้งขบวนรถของของ
นี่ไม่ใช่หนแรกนะฮะนี่ซ้อมหลายครั้งแล้วนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราซ้อมเวลาเดิน
เลยฮะแล้วท่านจับเวลาเป็นวินาทีแล้วตอนนี้
จับเวลาเป็นวินาทีผมเอาผู้ประสานงานกระทรวงประเทศตัวจริง
ครับ
นะครับรปภจากสันติบาลตัวจริง
ครับ
คนขับรถตัวจริงให้เขาทำงานร่วมกันมาเป็นเดือนนะครับ
โอ้โห
แล้วให้คนทำตัวที่ต่างเป็นองค์พระประมุขแต่ละประเทศ
ครับ
นะครับเดินลงมาแล้วนับเลยว่าเมื่อรถมาถึงแล้วคนเปิดประตูเดินลงมาจากนี่ขึ้นไปที่นู่นเนี่ย
ใช้เวลาเท่าไหร่
ถ้าสมมุติว่าเป็นเขาก็จะเล่นเป็นองค์พระประมุขประเทศนั้นเนี่ยนะฮะถ้าท่านพระชนอาจจะมากหน่อยเสด็จช้าหน่อย
โอ้ ครับ ก็เดินช้าแล้วก็
ใช้เวลายังไง
ครับผู้แสดงไง
อันนี้ถึงบอกว่าพอสามสิบวินาทีต่อขบวนเนี่ยเร็วไปองค์พระประมุของค์แรกเสด็จไปยังไม่ถึงไหนอีกองค์หนึ่งมาถึงแล้วพระอยู่หัวท่านรับอยู่ข้างบนก็จะเร็วไป
ครับผม อ๋อ
ก็ดูแล้วว่าสี่สิบวินาทีเนี่ยทำได้และกำลังพอดี
ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราซ้อมเดินกันจริงหมดและพอขาพอขาเสร็จจากที่นี่แล้วไปที่หอประชุมกองทัพเรือองค์พระประมุขก็จะประทับในรถไฟฟ้าพระที่นั่ง
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะนับอีกเพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่เราจะทานเวลาหมด
ครับ
ต้องจัดเวลาหมดแล้วเราก็ซ้อมให้มันเป็นไปได้อย่างนั้น
ครับ
เพราะมิฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ซ้อมให้เป็นไปได้อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถกราบบังคมทูลได้เลยว่าตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่เพราะทุกอย่างจะต่อเนื่องกันหมดครับ
อืม
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมการซ้อมหนักอย่างที่บอกนะครับของทหารเรือมากกว่า สองพัน นายที่
สองพันแปดสิบสอง
สองพันแปดสิบสอง นะครับนี่เฉพาะฝีพายยังมีเจ้าหน้าที่อื่นๆที่ดูแลเรื่องต่างๆอยู่ผมว่าเกือบ สามพัน ได้ไหมครับที่อยู่ในงานนี้ครับทหารเรือ
โอ้ยเกินครับ
เกินอีกนะฮะเกินอีกเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมการซ้อมหนักของแต่ละท่านเหล่านั้น
<laughs> ครับเกินครับ ตอนตอนนี้เรือขบวนเรือก็เริ่มมาแล้วครับ
การเตรียมพร้อมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ขบวนเรือ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าวัดราชาธิวาสนะครับซึ่งเรือที่อยู่ทางด้านหลังของผมก็จะเป็นเรือที่อยู่ใน
ครับ
ขบวนพระราชพิธีนะครับ ซึ่งในแต่ละลำจะมีความสำคัญอย่างไร เราต้องไปคุยกับผู้รู้จากกองทัพเรือครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ ท่านนาวาเอกกำพลละหงครับ
ท่านอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตพูดคุยกับท่านนะครับท่านอยู่นี่เลยครับ
ครับผมครับผม
สิ่งที่เราจะคุยก็คงจะเป็นภารกิจของท่านนะครับทราบว่ามีการเตรียมการกันมาอย่างดีแล้วก็เป็นระยะเวลายาวนาน
ครับผม ครับผมครับ
นะครับในในฐานะผอ.ท่านได้รับมอบหมายอะไรครับในภารกิจครั้งนี้ครับ
เออผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับเออสำหรับเอ่อการจัดเอ่อขบวนเรือพระราชพิธีครั้งนี้นะมีคณะใหญ่อยู่ทั้งหมดในกองทัพเรือแต่งตั้งมาประมาณ
ครับ
สิบสี่ คณะนะครับ
โอ้โห
เอ่อกระผมอยู่ในคณะหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่าคณะ กรรมการเอ่อฝ่ายควบคุมและฝึกซ้อมขบวนเรือนะครับฝ่ายควบคุมและฝึกซ้อม
ครับ ครับ
อยู่ที่นี่ครับ
วันที่ สิบสอง มิถุนายนคนทั้งคนไทยทั้งคนหลายๆคนในโลกนี้จากชาติอื่นๆที่เดินทางมาประเทศไทยก็จะได้เห็นความงดงามความพร้อมเพรียงต่างๆเหล่านี้
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงขนาดไหนครับ
ถูกต้องครับ น่าจะพูดได้ว่าเออไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมว่านะครับ
นะฮะทุกอย่างเป็นไปตามแผนการทุกอย่างเลย
ครับผมทุกอย่างเป็นไปตามแผนการทุกอย่างครับ
ได้มีการเริ่มเตรียมพร้อมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ครับ
วางแผนนะตั้งแต่ก่อนตุลานะครับแต่ว่าการเตรียมกำลังคนฝีพายทั้งหมดนี่นะครับ
อืม ครับ
เราเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับปีที่แล้ว
สองพัน
แล้ว
ครับเมื่อปี
ห้าร้อยยี่สิบ
ซ้อมมาจนถึงวันนี้
ซ้อมมาจนถึงวันนี้ครับเราจะมอบหมายให้หน่วยต่างๆในกองทัพเรือนะครับ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานที่ส่งกำลังพลจำนวน สองพันแปดสิบสอง นายมาให้เรานะครับ
ครับ
ครับผม
ในจำนวนนั้นเราจะจัดฝึก ครูฝึกก่อนจัดครูฝึกฝีพายเนี่ยสิบห้าวันงาน
อืม
เพื่อให้ครูฝึกทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่คนเนี่ยไปฝึกหน่วยรับเรือไปฝึกต่อ
ต่อ อ่าฮะ ฮะ
หลังจากนั้นเราก็นำฝีพายทั้งหมดเนี่ยนะฮะเอามาฝึกฝีพายมาฝึกก็มาฝึกบนเขียงก่อนเขียงเป็นภาษาของเอ่อการฝึกเรือพระราชพิธี
ครับผม
หมายถึงภาพจำลองของเรือรูปเรือเป็น
ฮะ
ครับ
ที่นั่งเมื่อมีเขียงมันจะมี
แต่อยู่บนบกใช่ไหมฮะ
อยู่บนบกครับ
อ่า
ฝีพายก็พายในพายบนบก
ฮะ
จนฝีพายเนี่ยฝีพายพายพร้อมกันแล้วรู้จักท่าเคารพท่ากระเดียดพายท่าสัญญาณต่างๆ
ครับ
ก็ประมาณสี่สิบวันงาน เสร็จแล้วก็จะนำมารวมมาฝึกพายเรือในน้ำอีก สี่สิบเก้า วันงานฮะแล้วก็ถึงมาเป็นจัดรูปขบวนเริ่มซ้อมย่อยครั้งแรกเลยเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า
ซ้อมซ้อมซ้อมหนักหน่วงขนาดไหนครับเห็นบอกว่าฝนตกแดดออกอะไรยังไงก็ซ้อมตลอด
อันนั้นไม่ไม่ใช่อุปสรรคครับ
อืม
ครับผม
ท่านผอครับการพายเรือพระที่นั่งกับการพายเรือทั่วไปมีความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
สำหรับการพายเรือพระราชพิธีเนี่ยครับมันมีด้วยกันอยู่ สองแบบนะครับ
ครับผม
พายพลราบนะครับพายเกี่ยวกับเรือ เรือรูปสัตว์หรือเรืออะไรต่างๆเรือ
เรือประกอบที่ไม่ใช่เรือพระที่นั่งใช่ไหม
เรือประกอบที่ไม่ใช่เรือพระที่นั่งนะครับสำหรับท่าอีกท่าหนึ่งก็คือท่าพายนกบินเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำเนี่ยจะต้องพายนกบินคือการพายนกบินก็คือให้พายมันขึ้นไปชี้บนอากาศทำมุมหกสิบเหมือนปีกนกครับเหมือนนกบินที่ไปทำมุมหกสิบองศากับน้ำครับ
ครับ เหมือนปีกนกเงี้ยอ๋อ ครับ
ต้องต้องพายให้เหมือนกันการพายนกบินนี่ก็จะต้องรับเสียงเห่ด้วยครับมันถึงจะสวยงามครับเกิดความพร้อมเพรียงครับ
ความความพร้อมเพรียงของฝีพายเนี่ยเกิดจากเขาฟังจากเสียงเห่หรือว่าอะไรครับนัดหมายกันด้วยอะไร
ครับอันนี้หนึ่งนะครับความพร้อมเพรียงของฝีพายหนึ่งมาจากเสียงเห่อย่างที่คุณดูว่านะครับเพราะฝีพายทุกลำต้องรับเสียงเห่เสียงเห่นี่ก็จะทำให้ฝีพายพายเรือพร้อมกันแล้วฝีพายได้รับเสียงเห่ฝีพายจะไม่เครียด
ครับ
เพราะพายเวลานานนะครับ
อ๋อ พายพายเป็นเวลานาน
ครับ ครับผมอันที่สองเราจะมีเส้าครับเส้าที่กระทุ้งครับเป็นเส้าที่มีพวกเรือดั้งนี่นะครับเห็นไหมท่านเห็นไหมเหมือนเหมือนกระฉัดนะครับ
เศร้า
เพื่ออะไรครับผม
เส้าก็เป็นการให้จังหวะเสียงเส้าเนี่ยกระทุ้งลงไปที่พื้นนะครับมันจะเหมือนกับโค้งที่ว่าเสียงเส้าเราระดมนะครับไอ้ตัวนี้เส้าเคาะลงไปปุ๊บฝีพายก็จะพายพร้อมกัน
กระทุ้งเหรอ อ๋อ เดี๋ยวจะขอให้ท่านผอพาเราไปชมเรือใกล้ๆ
ครับผมครับ
นะฮะแล้วเราจะได้ดูรายละเอียดนิดหน่อยที่ท่านจะได้เล่าให้เราได้
ครับผม ที่
รับทราบ
ครับตกลงสะดวกว่าจะ ทางน้ำหรือ
ได้ครับ ทางน้ำก็ได้ครับ
เราไปทางน้ำเลยดีกว่าครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ เเรานี้เราจะไปพา ไปดูเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก่อนครับเรือพระที่นั่งจะจอดเรียงกันทั้งสี่ลำนะครับอยู่ที่ท่าท่าวาสุกรีครับเรือพระที่นั่งถือว่าสำคัญและสง่างามที่สุดใน
ครับผม
ครับ
ขบวนนะครับไล่ตั้งแต่มาก็คือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำนี้นะครับ
โอ้โหสวยจริงๆ
ครับ
ครับ กำลังพลที่ใช้ทั้งหมดนะฝีพายเราห้าสิบคนนะฮะแต่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ
หกสิบสี่คนประกอบไปด้วยในเรือสองคนในท้ายสองคนนะฮะ
ครับ ในท้ายนี่คือคนที่คัดคัด
คนคัดครับ
คัดว่าจะเลี้ยวไปทางไหนใช่ไหมฮะ
คัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในเรือก็คือเป็นคนสั่งการว่าเรือนี่เอาคัดทางขวานะคัดทางซ้ายครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็จะมีผู้ควบคุมเรืออีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งท่านเจ้ากรมนะครับ
ครับ
ลำนี้ก็
หนักเท่าไหร่นะฮะอีกทีฮะ
ก็หนักมา
ประมาณประมาณ
ประมาณ สิบห้าตันขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
โอ้โห
ห้าตัน
สิบห้าตันครับระวังขับน้ำมายี่สิบตันนะครับ
สิบห้าตัน
แล้วสำหรับในส่วนเรือ
ครับ
ครับลำนี้
พระที่นั่งลำที่สองครับผม
ลำนี้เป็นลำที่สองนะครับความสง่างามก็คือเอ่อเรียกว่านารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ที่เก้า จะมีรูปโขนเรือจะเป็นรูปครุฑและพระนารายณ์ทรง
ทรงครุฑอยู่
เหยียบทรงครุฑอยู่นะครับแล้วที่มือก็จะถือจักรถือตีถือสังครับของของเป็นเอาเป็นอาวุธของพระนารายณ์ครับ
ฮะ อ่าฮะ พระนารายณ์ ครับ
ครับ
เมื่อประกอบเป็นกระบวนพยุหายาตราชลมารคแล้วเนี่ยขบวนเรือทั้งหมดเลยมีความยาวเท่าไหร่ฮะ
เอ่อหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเมตรครับ
กิโลกว่ากว่า
กิโลเศษกิโลกับกับร้อยสิบเมตรครับ
คือผมจำได้ตอนตอนเอเปกเนี่ยเราเรารอดูนะกว่าจะ
ครับ
มาถึงนะแล้วมันมีเสียงก้องกังวานมาก่อนนะแล้วเราได้ชมนานมากแสดงว่าผมก็พยายามตอนนั้นพยายามนับนับไม่ทัน
ครับ ครับ นานมาก ครับ
เยอะเหมือนกัน
กิโลเศษๆนะครับความยาวของขบวนเป็นเวลาซึ่งจะผ่านจุดแสดงไปเนี่ยนะครับประมาณสี่สิบห้านาที
อือหือ ครับ
ครับผมครับอันนี้
อืมครับอ้าวลำนี้ครับท่านผอ.
อันนี้ครับอันนี้เป็นเรือพระที่นั่งลำที่สามนะครับเรียกว่าเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งกับผมได้เรียนไปทราบแล้วว่าสร้างประมาณ
อนันตนาคราชครับ
รัชกาลที่สามนะครับ
ครับ
ครับลำนี้ก็
เป็นพญานาคเจ็ดเศียร
ครับอันนี้จะเป็นเรือซึ่ง จะเป็นเรือทรงผ้าไตรนะในกรณีซึ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินถวายผ้าพระกฐินนะครับหรือว่าถ้าเสด็จพระดำเนินการจัดกระบวน
อื ม
แห่พระ
ครับ
ครับบนบุษบกกัญญานั้นก็จะเป็นที่ ประดิษฐ์ของพระพุทธรูปสำคัญสำคัญ
อ๋อเหมือนกับเวลาเวลาพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมักจะเป็นเรือลำนี้
ครับผม ครับเรือลำนี้ครับ
ลำที่สี่
คือเรืออเนกชาติภุชงค์นะครับ
ดูเหมือนจะใหญ่กว่าลำอื่นๆด้วยซ้ำเลย
ลำนี้ใช้ฝีพายเจ็ดสิบห้า
โอ้โห
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ประจำเรือเจ็ดสิบห้านะครับ
ก็เป็นสิ่งที่งดงามแล้วก็ย้ำว่าเป็นความประทับใจนะครับ
ครับ
เป็นประเทศเดียวเป็นชาติเดียวในโลกที่มีขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค
ครับถูกต้องแล้วครับแล้วตอนนี้ก็เป็นมรดกโลกไปแล้วครับ
เป็นมรดกโลกแล้วด้วยใช่ไหม
ครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับมันเป็นเหมือนกับพูดง่ายๆว่าแบบทั่วโลกเนี่ยถ้าเรือสุพรรณหงส์คู่กับพระปรางวรุณนี่ก็จะ
อ๋อ
well known ในนามของไทยแลนด์แล้วครับนะฮะเป็นถ้ากับเหมือนกับเป็น
อ่า
symbol of Thailand เนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ขณะนี้กำลังพลเขาจะเริ่มมาจากแหล่งรวมเรือฝั่งนู้นครับสะพานพระรามแปดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นาย
ครับ
ที่ลอยมาแล้วครับ
ทานข้าว
อ๋อนี่ที่เสื้อเสื้อเขียวเนี่ย
ครับ สีเขียวสีแดงเนี่ยครับจะมาลงพวกเรือลูกสัตว์ทั้งหมด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ ถ้ามองย้อนกลับไปจะเห็น
ครับ
นี่คือพลฝีพายทั้งนั้นเลย
คนฝีพายประจำเรือครับและเจ้าหน้าที่ประจำเรือ
เริ่มทยอยเดินทางมาเตรียมตัวทำการซ้อม
เริ่มทยอยเข้ามาเพื่อเตรียมตัวครับ
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทหารเรือทุกท่านกำลังค่อยๆทยอยลงไปประจำที่นะครับแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเราก็คงจะได้เห็นการซ้อมใหญ่ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับบุคคลที่มีหน้าที่สำคัญอีกท่านหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่เฮ ท่านเรือเอกณัฐวัฒน์อารามเกลือสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมได้ยินมาว่าเป็นครั้งแรกที่ที่จะได้เป็นผู้เฮในในกระบวนเรือพระราชพิธีครับจริงไหมฮะ
ครับ
แต่จริงๆอยู่ในงานนี้มานานแล้ว
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้า ปีในตำแหน่งของท่านท่านจะอยู่เรือลำไหนครับ
อ่าอนันตนาคราชครับ
อนันตนาคราช
ลำจำได้ไหมครับที่มี
จำได้ที่ที่มีหัวเป็นนาคราชเจ็ดหัว
ครับ
นะครับ
นาคเจ็ดเสียน
มีเคล็ดลับอะไรต้องเสียงดียังไงไหมครับ
ในในการรักษาเสียงเป็นพิเศษ
ไม่ ต้องป้องกันอย่างเดียวคือว่าหวัด
ต้องไม่เป็นหวัด
แค่นั้น
สิบสองมิถุนายนท่านเป็นหวัดไม่ได้แน่ๆ
ๆร่างกายแข็งแรง ใช้ได้
ฮะ
กาบเหเรือที่จะใช้ในพระราชพิธีในครั้งนี้เป็นกาบเหเรือที่ประพันธ์ขึ้นมาใหม่หรือเป็นกาบเหเรือที่ใช้ในอดีตกาลครับ
ครับสำหรับกาบเหเรือในครั้งนี้นะครับก็จะประพันธ์สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยสำหรับงานฉลอง
สิริราชสมบัติ
ครบ
ครับ
ปี
ครับ
โดยเฉพาะเลยครับ
มีท่อนเหท่อนไหนที่ท่านชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ คือแสงทิพย์ ที่ส่องไทย คือสายใหญ่แห่งทวยสยามคือก็ชอบทั้งบทแต่ว่าเออ
นี่เป็นบทสรรเสริญพระบารมีใช่ไหม ครับ
ก็ชอบทั้งบท
ครับลองลองขอขอขอฟังตัวอย่างนิดนึง
ได้ครับ
วันนี้ท่านอาจจะ ตัวอย่างไปหลายรอบนะครับ
แสงทิพย์ ชะ ที่ส่อง ไทยชะ คือสายใหญ่ แห่งทวย สยาม ถ้า
ให้
ให้ ยิ่งยาว วัน ยิ่งแวว วาม ยิ่ง ยาวยามยิ่ง ร่มเย็น
เฮ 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 เฮ
อันนี้ฝีพายจะรับ
ฝีพายจะรับฝีพายจะได้พักผ่อนด้วยที่คำว่าชะฮาให้เนี่ยฝีพายรับ
ครับ
เฮเฮเฮฝีพายรับเพื่อให้ฝีพายได้เกิดความคลายเครียดได้รีแลกซ์นะครับแล้วก็ทำให้รับจังหวะพายจะได้
ทุกลำเลยใช่ไหมครับ
ทุกลำรับต้องรับครับ
ต้องรับทุกลำนะครับ เอาละครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่จะประกอบขึ้นเป็นกระบวนเรือพระราชพิธีพยุหายาตราชลมารคนะครับที่เราจะได้ชมเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านนาวาเอกกำพลระหงและก็ท่านเรือเอกณัฐวัฒน์อลามเกลือครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวเราสองคนนะครับจะกลับไปที่ราชนาวิกสภาเพื่อประชุมการซ้อมในครั้งนี้แล้วก็พูดคุยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารเรือครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ของรายการเจาะใจนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้สึกที่คนไทยทุกคนรู้สึกเหมือนกันนะครับมีท่อนหนึ่งในบทเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เราได้ยินตั้งแต่เราเกิดก็คือเย็นสิระเพราะพระบริบาลจะถามแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านครับกับความรู้สึกของท่านที่ได้สัมผัสได้รับรู้ถึงพระราชกรณียกิจต่างๆขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะท่านรองนายกครับจะถามว่า ผู้คนในประเทศอื่นๆที่ท่านมีโอกาสได้สัมผัสมากกว่าพวกเราเนี่ยมีความรู้สึกต่อพระองค์ท่านพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างไรครับ
ครับ ความซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจในเราฐานะคนไทยเนี่ยคงพูดกันได้ทั้งวันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องต่างประเทศอย่างที่คุณสัญญาถาม ผมได้มีโอกาสสัมผัสค่อนข้างมากนะครับในช่วงห้าปีเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนครับว่าต่างประเทศนั้นเนี่ยให้ความสนใจและชื่นชมและยอมรับ
ครับ
ในพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยิ่งในด้านการพัฒนาอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าการที่องค์พระประมุขผู้แทนพระองค์ทั้ง
ครับ
ยี่สิบห้า ประเทศตัดสินใจมาร่วมนะครับทั้งๆที่แต่ละพระองค์เนี่ยย่อมมีพระราชภารกิจล่วงหน้าอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
ผมได้รับทราบมาได้ซ้ำไปว่าบางพระองค์เนี่ยมีพระราชกรณียกิจที่กำหนดไว้ล่วงหน้าที่จะเสด็จเยือนอีกประเทศหนึ่ง
ครับ
ก็ยังทรง ขอเลื่อนการเสด็จเยือนประเทศนั้นเพื่อมาร่วมที่นี่
อืมเพื่อมาประเทศไทย ฮะ
นะครับอีกพระองค์หนึ่งอย่างสมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ท่านเคยเสด็จเยือนเป็นพระราชคันตุกะมาแล้วธรรมดาท่านก็จะเสด็จไปประเทศ